เนิร์ดรีวิว
ควิกรีวิวเร็วๆกับดัดด้านะครับ วันนี้ Final Destination Bloodlines นะครับ แฟรนไชส์สยองขวัญที่เอาความตายมาล้อเล่นกับคนดูนะครับ ถือว่าอายุครบรอบ 25 ปีจากภาคแรกมานะครับ ปีนี้มาเป็นภาคที่ 6 ที่ชื่อว่า Bloodlines นะครับผมที่บอกเล่าเรื่องราวของสายเลือดนะฮะที่มันก็จะเกิดการสืบความหายนะตามตามกันไป ผมออกตัวก่อนว่าอันนี้ผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะฮะว่าในหมู่คนเขียนบทเนี่ยผมไปเห็นชื่อหนึ่งที่สะดุดตาขึ้นมาก็คือจอห์นวัตนะฮะซึ่งจอห์นวัตเนี่ยผมไปค้นมาแล้วเขาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหนังภาคนี้ด้วยนะฮะจอห์นวัตก็น่าจะเป็นแฟนของแฟรนไชส์นี้อยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองไม่ใช่คนที่ติดตามดูแฟรนไชส์นี้มาก่อนเลย ไม่เคยเลยจริงๆ คิดมาตลอดว่ามันอาจจะเป็นหนังที่ไม่ใช่ทางของผม รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นหนังเขาอะครับมันไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องชอบเหมือนกัน มันอาจจะมีกลุ่มแฟน มันอาจจะมีกลุ่มก้อนที่เขาชอบ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมกับ Final Destination มันอาจจะไม่ได้ยั่วให้ผมอยากไปดูมันสักเท่าไหร่ในที่ผ่านมานะครับ แต่ภาคนี้ต้องยอมรับว่าด้วยเสียงวิจารณ์ที่มันออกมาในทางที่บวกนะฮะ แล้วมันกลายเป็นโอ้โห 90% ใน Rotten Tomato อย่างเงี้ย เออ เฮ้ย มันก็สะดุดใจแล้วว่า เฮ้ย หรือว่าเราจะต้องลองของซะหน่อย แล้วก็ได้ดูนะครับ แล้วก็ไปดูในรอบสื่อกับ IMAX ก็มีผลต่ออารมณ์ร่วมในพอสมควรเลยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราพูดกันถึง story ก่อน ผมพูดตรงๆเลยว่า Final Destination Bloodlines เนี่ย ผมเหมือนผมเจอภาพยนตร์ Drag Me to Hell เรื่องใหม่ Drag Me to Hell คือหนังของ Sam Raimi นะฮะ ที่หลายๆคนน่าจะเคยคุ้นๆ หรืออาจจะเคยดูกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องราวที่การต่อสู้กับหายนะ ของบุคคลบุคคลหนึ่งนะฮะ ก็สู้กันไปสู้กันมาสู้กันไปสู้กันมาจนกระทั่งฉากสุดท้ายก็ <laughs> ไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวหาว่า spoil แต่เอาเป็นว่ามันเป็นความสะใจแหละนะครับ พูดง่ายๆว่ามันเป็นหนังที่บอกเล่าเรื่องราวของความบรรลัยอะฮะที่มันมีผลต่ออรรถรสในการรับชม เมื่อมนุษย์บรรลัยมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้สึกว่ามันคือความบันเทิงว่ะ มันเลยทำให้ผมในทางหนึ่งผมแอบมองภาพยนตร์เรื่อง Final Destination Bloodlines ตอนแรกเนี่ยที่คิดว่ามันน่าถ้าเกิดผมจะชอบ ผมคงจะชอบในความที่มันเป็น guilty pleasure เอาความซาดิสเอาความโหดร้าย เอาความบรรลัยอะไรต่างๆเนี่ยมันนำพาให้คนดูสนุกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องของบท character นู่นนี่นั่น แต่สรุปว่าหลังจากดูจบ เออเฮ้ยผมต้องเปลี่ยนความคิดว่ะ ผมกลับคิดในมุมที่ว่ามันเป็นหนังที่มันผ่านการคิดเรื่องของรูปแบบการตาย ซึ่งความรายละเอียดของการตาย detail ต่างๆเนี่ยอันนี้ผมพูดก่อนว่ามันเริ่มต้นที่หัวของประเด็นต่างๆเนี่ยด้วยเรื่องที่มันเป็นเหตุการณ์บ้าๆพูดง่ายๆมันเป็นอะไรแบบโอ้โห มันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นจริงๆเหรอวะมันบังเอิญไปมั้งอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ขอโทษนะฮะในขณะที่มันเริ่มต้นอย่างนั้นอ่ะมันกลับมีเหตุผลมันกลับมีตรรกะบางอย่างมารองรับเอาไว้ อย่างเช่นเศษกระจกที่มันเป็นใสๆอย่างเงี้ยเมื่อลงไปคลุกอยู่กับน้ำแข็ง ก็เป็นไปได้ว่าเฮ้ยเราจะมองไม่เห็นว่ามันมีเศษกระจกอยู่ในนั้น อันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ความจริงมันมีอีกหลายๆตัวอย่างที่ผมว่ามันน่าจะเห็นภาพเช่นกันว่า มันถูกผ่านการคิดว่า ถ้าเกิดสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตรงนั้นมันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะเกิดอันตรายเช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นแหละมันค่อยพาคนดูไปสู่สถานการณ์ที่มันจบรูปแบบของการฆ่าอะไรบางอย่าง ด้วยความแบบเหี้ย <laughs> เอางี้เลยเหรอ คือพูดง่ายๆว่าโอเคอะเรารู้สึกว่าเราซื้อไอเดียของมัน เราซื้อแนวทางของการที่พาไปถึงจุดนั้น ซึ่งไออย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นทั้งเรื่องของ Final Destination ภาคนี้เลย แล้วผมรู้สึกว่าโอเคเฮ้ยแง่ของงานบทการเชื่อมทาง dialogue การพูดถึงความสัมพันธ์ตัวละคร ผมว่าทำแบบไม่ส่งๆทำแบบไม่มักง่าย ซึ่งอันนี้แหละผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะชนะใจนักวิจารณ์สายที่ความจริงดูหนัง ก็อยากจะได้สิ่งที่มันขับเคลื่อนในแง่ความสนุกแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่น่ารำคาญจนเกินไป ซึ่งผมว่าเนี่ยแหละมันเลยกลายเป็นหนังภาคที่ใครๆหลายคนบอกว่านี่คือภาคที่ดีที่สุดของ Final Destination นะครับ และส่วนตัวผมพูดในมุมของคนที่ดู First Time กับ Final Destination เนาะผมก็เห็นในทางที่ว่ามันเป็นหนังที่สนุก มันดูแล้วมันไม่หงุดหงิดอะเรายินดีที่จะถูกสถานการณ์นำพาตัวเราไปดูอะไรต่อมีอะไร ซึ่งมันไล่เลียงได้ดี ไล่เลียง step โอเค มันไหลลื่นอะมันใช้คำว่าไหลลื่นได้เลยแหละ จนกระทั่งหนังครบจบ 1 ชั่วโมง 50 นาที ซึ่งจบได้แบบที่ว่า โอ้โห พูดตรงๆเลยว่าสะใจจริงโว้ย <laughs> สะใจจริงๆ แต่สะใจเพราะอะไรให้คุณไปดูเองแล้วกัน ส่วน IMAX มันช่วยยังไงได้บ้าง การที่มันขยายภาพเนี่ยฮะ มันทำให้เราได้เห็นมุมมองของความละเอียดนะฮะ ความละเอียดของบรรยากาศ ความละเอียดของสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์การฆ่าต่างๆเนี่ย ให้มันชัดเจนขึ้นนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยโดยเฉพาะฉากที่มันเกิดขึ้นบนตึกสูงเนี่ย การบอกเล่าอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของภาพองค์ประกอบของเสียงเนี่ยคือทุกอย่างมันเป็นเหมือนกับการค่อยๆสะสมพลังงานความกลัว หรือพลังงานความหวาดหวั่นน่ะ แล้วมันทำให้มันค่อยๆเสริมขึ้นไปเสริมขึ้นไปเสริมขึ้นไปจนกระทั่งพอไปถึงจุดที่มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยมัน building ถึงที่ถึงจุดจริงๆนะฮะ มันเลยเป็นอะไรที่พบได้ว่ามวลของภาพยนตร์เรื่องนี้มีความสนุกมากกว่าความไม่สนุกนะครับ และสุดท้ายที่ผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างจะทำงานกับผมก็คือการที่มันเอาจังหวะนรกในชีวิตของมนุษย์มาเล่นนะฮะ คือผมเชื่อว่าหลายคนคงต้องเคยเจอบ้าง อาจจะเป็นจังหวะคำพูด หรืออาจจะเป็นจังหวะการทำอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดความผิดพลาดแล้วมันกลายเป็นความปั๊มปั๊มเปิดหรือความฮาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จังหวะนรกเนี่ยมันเกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ในหลาย ๆ ครั้งแล้วผมพบว่านี่แหละมันคือสิ่งที่มันสร้าง humor ได้แบบรุนแรงมาก ๆ จังหวะนรกที่นำพามาสู่ความหายนะ และความหายนะเมื่อเหยาะความประมาทของมนุษย์เข้าไปเนี่ยมันเลยกลายเป็นเหตุเป็นผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ไอ้ทุก ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นใน Final Destination Bloodlines เนี่ยมันเป็นความแบบเหี้ยหานะครับอาจใช้คำรุนแรงหนึ่งเหี้ยหาแต่สนุกมากเลยแหละ <laughs> แต่ก็นั่นแหละมันก็อาจจะยังมีอะไรบางอย่าง situation ที่ผมว่ามันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ กระทั่งเรื่องของเสียดายความพื้นหลังเกี่ยวกับครอบครัวตัวละครที่ผมว่ามันน่าจะขยี้บางประเด็นได้มากกว่านี้นะฮะแต่มันอาจจะด้วยความที่หนังมันมุ่งเน้นเรื่องของความสนุกเป็นหลักแหละมันก็เลยอาจจะให้ได้ไม่เต็มที่นะครับเอาเป็นว่าถึงที่สุดแล้วผมสามารถให้ภาพยนตร์เรื่อง Final Destination Bloodlines ที่ 7.5 เต็ม 10 และการไปดูในรูปแบบของ IMAX นะครับ ที่ผมเชื่อว่ามันจะช่วยเพิ่มความรู้สึกสนุกให้กับหนังได้มากขึ้นด้วยนะครับ และนี่คือความเห็นของผมกับ Final Destination Bloodlines ครับผม
Maybe death's not actually coming for our family. <laughs> Because that would be crazy.
Something's got a hold on me, yeah.